สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบสุขุทุกคนครับ มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าว นาดีอีกแล้วครับพี่น้อง มาพบกับรถอัดเฟืองครับ ของ อัดเฟืองอัดกองครับพี่น้องใส่รถไถเด้ สั่นเด้อพี่น้อง ผู้ประสานงานครับเสียแบงค์ อัดกองก้อนละสิบห้าบาทครับใส่รถสามสิบหก อัดใหญ่ก้อนละสิบเอ็ดเพิ่นว่าครับ ใส่แห้งงานครับพี่น้องใส่แห้งงานหลาย เบิ่งทีละก้อนครับพี่น้อง ก้อนใหญ่ครับ อย่าแม่นเอาผู้อื่น อย่าแม่นผู้อื่นมาให้ที่สนะ เออ นัดไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ครับ <laughs> เพื่อนอัดกองพี่น้องครับ ใส่คนงานอยู่ห้าคนครับ ชุดมัดครับ นี่ครับขนาดก้อน โอ้ใหญ่เลยพี่น้องก้อนใหญ่อยู่ครับ แป๊บเดียวครับพี่น้องก้อนหนึ่งแป๊บเดียว นี่นะครับพี่น้อง คู่มือนี้ บ่ได้เก็บกล่องให้เราครับเก็บเป็นก้อน เพิ่นบ่มีไม้ดันพี่น้องมุดมุดมุดเอาปานหนูอัน หนูมุดเพิ่นหนูมุดเฟี้ยงพุ่นแล้ว ดุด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 เอา เชื่อสิแล้วแหล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ปานหนูดุดพี่น้องครับ ปานหมูขี้ซี่ดุดอันขี้ดิน บ่เขาไปขัดขวางเพิ่นได้พี่น้อง อยากถ่ายใกล้ๆคือหยังนี่ เนี่ย
ไอ้เอาใกล้ๆเลย เอาใกล้ๆไอ้
<laughs> หมูกี่ซี่โดดกี่ดินมาแล้วนี่ <laughs> ไปไหนหัวหน้า
หันใจบอกครับ
<laughs> นี่นะครับพี่น้อง เพิ่นว่าเอาไม้อันนี้ ดันมันไว้ อึบ เพิ่นได้หลายอยู่เด้พี่น้องแต่ละปี ปีอันแต่ว่าทางเจ้านี่เพิ่นออกเป็นปีแรกครับปีนี้ปีแรก นี่แหละครับ ฮึฮึเฮ็ดหยังเนาะบาดนี้ฮึ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นบ่มีแนวดันบ่มีไม้ดัน ไม่ไม้แง้มดันก็แนวจั่งซี้ล่ะ ครับ เสียสิได้เงินเพิ่นล่ะพี่น้อง ผู้มีก็บ่ได้จ้างผู้บ่มีก็จ้างเอาจั่งสิแล้วเพิ่นว่า เอาผมเอาแน่นๆแน่ลูกพี่ เอาแน่นๆ <laughs>
ไอ้ไอ้โย่กันดีละ
เออ ครับ ซื้อมือสองหรือมือแรกนี่เท่าแก มือสองเขาบอก อ๋อเก่านอกนะครับ ราคาหลายปานใดเท่าแก่ สี่แสนบ่ครับนี่รุ่นนี้ อ๋อ สดบ่ครับหรือผ่อนเอา โอ้เงินสด สี่แสนครับ เก่านอก เป็นยี่ห้อหยังเนาะ แมสซี่เนาะครับผมเป็นของยี่ห้อแมสซี่นะครับ เก่านอกนะครับ ราคาสี่แสน นะครับผม อ่า คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขอ ซอยเพิ่นจักเล็กจักน้อยก่อนนะพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบพระคุณผู้ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณครับ